ยัง
อ่ะโอเค
นี่นะรหัสรหัสการเปิดตู้เซฟครั้งแรกนะหนึ่งห้าเก้าแล้วก็ B เสร็จแล้วมันจะเด้งนะ
อืม
เสร็จแล้วก็หมุนทวนตามเข็มนาฬิกาอ่ะตามเข็มนาฬิกาไม่ใช่ทวน มันก็เปิดได้ ถ้าถ่านหมดกรณีถ่านหมด ถ่านใส่ตรงนี้นะคะ นี่ ถ้ากรณีถ่านหมด แล้วลูกค้าเอาของไว้ข้างในให้เปิดตัวนี้ออกข้างหน้า ข้างหน้ามันออก มันจะเปิดได้ เสร็จแล้วก็ใช้กุญแจสำรอง เปิดออกค่ะ อ่า ใช้กุญแจเปิดแทนถ้ากรณีถ่านหมด นี่ ต้องปิดก่อน อ่า นี่ค่าถ่านหมดเนาะ